ให้จังหวะตัวเอง
ให้จังหวะแบบบา
<laughs> หนูก็จะให้จังหวะตัวเองอ้ำ
อืม งามงามอืม อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้มาหากินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน
ร้านอะไรลาบเป็ดอุบล
ตอนนี้นะคะเรา ก็จะมากินอาหารที่ร้านนี้กันนะคะ
ปากเป็ด
อืม
อืม อืมต้มเลย
เอาไว้ตรงนั้นตั้งเยอะแต่ตัดเอาที่มาสื่อ ค่ะ โธ่ตรงนั้นตั้งเยอะแยะไปหมดนะ แต่ให้ดูช้าค่ะ
แต่ของเขาใหม่นะ
อะไร
ถ้าขาดนี่ก็แปลว่าหนูเจาะ
หมูจับ หมู
หมูหอม
หมูอ้วน ข้าวเหนียวต้องกินข้าวเหนียว
กินให้เดี๋ยวกินกินส้มตำต้องทำหน้าสวยๆป่ะ
เพราะเราต้องทำยังไงบ้าง
ทำหน้าสวย
กินไม่ถูก มีแต่มะนาว เราพูดอีสานเราก็เลยพูดอีสานได้ หิว
ๆแม่ก็หิว
ต้องจอกยาก ใช้มือ
อืม ไม่คืออะไร
กระเทียมด้วย แห้ง
<laughs> กินกับแสงพระอาทิตย์อร่อย อืมอร่อย
อืมร้อน
อร่อย
ไม่อร่อยเราจะเราหยุดได้อย่าง
ยำอร่อย
อืมอร่อย
ที่กินที่กินนั่นคืออะไร
เพื่อ ปากติด
อืม
ปากเป็ดหรือข้าวหน้าเป็ด
ทำแบบเป็นข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวหน้าเป็ด
ดูดูดู
ข้าวหน้าเป็ดก็จะมีแต่ มีหน้าเป็ด
อืมปลาโฟฟ้าก่อน
อันนี้ปากเป็ดทอด
ทำไมเอาชิ้นใหม่แล้วก็มาฉีกให้ดูเอามา
แกะให้น้องหอม <laughs> อุ้ยร้อน ได้อยู่
ว้าว
ว้าว ร้อนๆกันเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ร้อนๆกันเลยค่ะ ร้อนๆกันเลยค่ะ
อร่อยมากเลย
น้ำจิ้มก็อร่อยฮะ
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อยฮะ
อร่อยละ
พี่บอกว่าอร่อยมากเลย
กินกับ ไข่มันเลยกำลังจะตกดิน ไม่สนใจไปเลย
ไม่สนใจไก่แล้ว
นี่น้องไก่นะคะ
นั่นไก่ ไก่กับเป็ดค่ะ
ไก่เป็ด
ไก่แล้วก็เป็ดค่ะคู่กันไปเลยค่ะ เป็ดกับไก่ร้องว่า
เป็ดไก่เป็ดไก่
อูดอูด
เป็ดไก่เป็ดไก่
ปลาหมึก
มันยังไม่ตายใช่ไหมคะ
อืม มันบินได้ มันคือปกใส่ต้มตำ
รสชาตินี้
เสียง
กินแคลเซียมจากกระดูกเป็ด
มีแคลเซียมเหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ จริงๆหรือเปล่านี่พูดจริงไหม
กระดูกมีแคลเซียม กินด้วยกัน
เหรอ ไม่รู้
เอ้า หมูก็ฆ่าเป็ดหมูก็ฆ่าไก่ไก่ก็ฆ่าไก่ เป็ดก็ฆ่าเป็ดหมูก็ฆ่าหมู
นะ อืมอร่อย
แต่ทุกอย่างเป็นอาหารของคน
อือ
ต่อไปไม่มีอาหารก็กินคน อร่อยใช่ไหมล่ะ
มือแบบ ไปกินของหวานต่อนะคะ
ตอน
อร่อยมากเลย ลองดูมันตรงนั้นแหละตรงท้ายตรงหัวมันจะหย่อยหย่อยหยิกหยิกอย่างนี้ ทุกอัน มีโต๊ะดินเนอร์ด้วยนะไปจุดตรงนี้ จบอะ